สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับพาพี่น้องที่เคารพมาชม พระซุ้มกอพิมพ์จักรพรรดินะฮะ พระพิมพ์นี้จะมีความสวยงามนะครับมีความพิเศษและมีความสวยงาม และเนื้อองค์พระก็จะค่อนละเอียดเนียนแน่นแล้วก็หนึกนุ่มมากนะพี่น้องครับ ที่เราเรียกว่าพระซุ้มกอพิมพ์จักรพรรดินั้นนะครับก็ จะมีลักษณะก็คือ พุทธศิลป์ที่ เป็นลักษณะทรงเครื่องนะพี่น้องทรงเครื่อง เห็นไหมครับ ใบหน้าก็จะคล้ายกับมนุษย์มากคล้ายกับคนแบบคล้ายกับเทวดานะครับ ใบหูเป็นปีกกานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีกำไล กำไลแขนกำไลกำไลข้อเท้านะฮะ นี่นะครับที่เป็นที่มาว่าพิมพ์จักรพรรดิ ลักษณะของลายกนกต่างๆแล้วเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างจะหนึกนุ่มมาก <coughs> แตกต่างจากพิมพ์ซุ้มกอทั่วไปนะครับ องค์พระก็สะโอดสะโองนะครับสะโอดสะโอง คือมีลักษณะทรง เป็น V shape นะครับจะแตกต่างจากพระซุ้มกอทั่วไป <coughs> ที่จะเป็น <coughs> รูปร่างบึกบึนนะพี่น้อง เนื้อก็จะออกเป็นหนึกนุ่มแบบนี้นี่ครับ เป็นลักษณะหนึกนุ่มนะครับสวยงามนะสวยงามมากๆเห็นไหมครับ เราแทบไม่ต้องลงกล้องเลยนะฮะเห็นไหมครับก็มีความชัดเจนให้พี่น้องได้เห็นความงดงาม ของเนื้อหาของพิมพ์ทรงเห็นไหมครับ นี่นะฮะ ด้านหลังก็สวยงาม งดงามเป็นธรรมชาติมากครับเป็นธรรมชาติมากๆ ขอพี่น้องท่านไหนมีก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับนี่ก็คือเป็นอีก ซุ้มกออีกบล็อกแม่พิมพ์หนึ่งที่ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ นะฮะถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยเห็นในหนังสือเท่าไหร่ นะครับ แต่พระซุ้มกอพิมพ์นี้ดูจากเนื้อหาดูจากพิมพ์ทรงแล้วก็สวยงาม นะฮะ คราบกรุดินนวลสวยงาม องค์นี้อีกองค์หนึ่งครับที่งดงามมากเห็นไหมครับ มีความงดงามเป็นธรรมชาติ นะฮะเห็นไหมครับ เป็นลักษณะของพิมพ์ทรงเครื่องนะฮะ หน้าตานะครับลักษณะหูเป็นปีกกานะครับมีกำไลข้อมือกำไลข้อเท้านะฮะ เอกลักษณ์นะครับเนื้อจะหนึกนุ่มนะครับมีคราบกรุดินนวลนะครับ สวยงามนี่ครับมีความงดงามนะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ อีกแม่พิมพ์หนึ่งครับที่น่าสนใจมาก แล้วก็น่าสะสมมากนะพี่น้องเห็นไหมฮะ นี่หลังหลังเป็นธรรมชาติมากๆครับโอ้โห หลังแบบนี้แล้วส่องระวังไม่ลงนะครับถ้าลงกล้องกับแสงธรรมชาติแล้วก็โอ้โห เป็นอะไรที่จะมีความสุขมากนะครับสำหรับพี่น้องที่ชอบ พระนะครับเนื้อดินนะครับพระกรุนี่จะมีความสุขมากเลยพี่น้องครับเห็นไหมครับ อันนี้เราไม่ได้ผ่านกล้องนะฮะแค่กำลังขยาย จากกล้องโทรศัพท์มือถือเท่านั้นเองก็ยังชัดสวยงามขนาดนี้นะพี่น้องครับ